พาเพื่อนๆนะครับ มาดูงานเข็มชุบทองสวยๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะเนี่ย บางคนก็มองข้ามกันไปนะครับ ตัวนี้ทองเยอะนะเพื่อนๆนะ1 กิโลนี่ออกหลายกำเลยนะครับ มันจะอยู่ตามบอร์ดแบบนี้นะเนี่ย นี่นะ เนี่ย เป็นขาพวกนี้นะครับ ขาชุบทองนะเพื่อนๆนะ สีทองสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ ส่วนขาตัวนี้นะครับ จะเป็นชุบบางนิดเดียวนะครับ ตรงนี้นะนิดเดียวนะครับ ชุบนิดเดียวนะครับ ในซ็อกเก็ตพวกนี้ขาแรมนะครับ ที่เสียบแรมเนี่ยก็ชุบบางนิดเดียวนะครับ แต่มันจะเยอะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนนะเห็นไหม เนี่ยสีทองเลยนะครับ วิธีการแกะนะครับมาเดี๋ยวมาดูวิธีการแกะกันก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับเราเดี๋ยวผมจะงัดให้เพื่อนๆดูนะ เราใช้ไขควงแบบนี้ก็ได้นะครับ งัดขึ้นนะครับ ใช้ไขควงงัดนะครับ แล้วก็ หา เป็นครีมนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับนะ ครีมมัดเหล็กครีมเนี่ยนะครับ งัดขึ้นมานะครับ เราจะแกะพลาสติกออกก่อนนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปใช้ความร้อนเป่าด้านล่างนะ เอาพลาสติกออกก่อนนะครับ มันถึงจะง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแกะนะครับ ไขควงงัดนะครับ งัดขึ้นมามันก็ขึ้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี้ยก็ใช้ครีมนะครับ งัดขึ้นมานะครับ ดึงพลาสติกออกก่อนนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งพอสมควรนะครับ หลายคนมองข้ามนะเพื่อนๆนะ ชุบทองตัวเนี้ย1 กิโลนี่ออกหลายกรัมนะครับ เราไปดูแต่ IC เนาะทองเยอะทองเยอะ IC ทองเยอะนะครับ เข็มก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวมาดูวิธีการแกะกันก่อนเนี่ย ค่อนข้างยากอยู่เนาะ เราจะดึงพลาสติกออกก่อนนะ จะมีอยู่3จุดนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับ ที่ชุบหนาหน่อยเนาะ ผมจะงัดออกทีเดียวเลยเนาะ งานเข็มตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆใช้วิธีการกัดกดนะครับ กัดกดเลยนะครับตัวนี้นะหนาพอสมควรนะครับ ใช้เป็นเหล็กรองแล้วก็งัดขึ้นก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ นี่ได้แล้วนะครับ จับดึงขึ้นปุ๊บนะครับ นี่ออกแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เราก็จะได้เข็มชุบทองที่สวยเลยนะเนี่ยครับ สวยมากนะเพื่อนนะ ออกหลายกำนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเอาออกจากบอร์ดนะครับ เราจะใช้ความร้อนเป่านะตัวนี้นะ เดี๋ยวผมพาทำหากระบะมาหนึ่งนะครับแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วใส่น้ำไปนิดนึงนะ นี่นะครับ เวลาเป่าได้ความร้อนเนี่ยมันจะได้ หลุดง่ายนะครับ นี่เห็นไหม ตัวนี้เนาะ นี่นะครับ3ตัว1 2 3เราพลิกกลับข้างมาปุ๊บ1 2 3ตัวนี้ เราใช้ความร้อนเป่าเลย หลุดแล้วนะครับนี่นะ ตัวไหนไม่หลุดแล้วก็ ดึงออกนะครับ กระบะเรา <laughs> ใส่น้ำไม่ท่วม <laughs> กระบะเราใส่น้ำไม่ท่วมนั่นเพื่อนนะ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ได้เข็มชุบทองแบบนี้นะครับ แต่ผมจะให้เพื่อนๆดู เรามองข้ามนะเพื่อนๆนะอย่างเนี้ย เข็มชุบทองสวยมากเลยนะครับ ออกหลายกำนะเพื่อนนะเก็บไว้นะครับ บอร์ดหนึ่งเนี่ยมีหลายตัวนะครับ ชุบบางชุบหนาแล้วก็ใส่ไปด้วยกันได้นะครับ มันมีตัวกรองที่แบบละเอียดอยู่นะ ชุบบางถ้าเป็นเข็มชุบบางแล้วก็ กรองได้นะเพื่อนนะ เป็นผ้าไนล่อนอะไรสักอย่างนี่แหละสั่งซื้อใน Lazada ก็มีนะครับผมก็ใช้อยู่นะครับ เวลากัดกดมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เรามากรองเอาเปลวทองเนี่ยมันจะสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมลงให้ดูนะ งานกัดงานเข็มผมสั่งมาแล้วเดี๋ยวใช้วิธีการกัดกดแล้วก็ ลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมเก็บ ให้ดูก่อนว่ามัน เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยได้สนใจนะครับงานเข็มนะส่วนมากผมจะ เก็บพวก IC มากกว่าเนาะ เนี่ยตัวนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับทองนะ บอร์ดหนึ่งก็มีเยอะนะครับมี 20-30 บอร์ดนะครับ3ขีด2ขีด3ขีดเราก็สามารถทำได้นะเพื่อนนะ พอได้เห็นทองอยู่นะครับ งานผมสั่งมางานเข็มนะครับไม่รู้ ชุบหนาเท่านี้หรือเปล่านะ ซื้อมา3ขีดนะครับ น่าจะอีกวัน2วันนะครับเดี๋ยวผมจะสกัดให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับนะ โดยวิธีการกัดด้วยกรดไนตริกนะครับแล้วก็ นำไปละลายทองนะครับ เสร็จแล้วก็ ตกตะกอนกลับมาอีก1รอบนะครับ ตัวนี้ ไม่มีน้ำติดเข้าไปเลย นี่นะครับ สวยมากเลยนะเพื่อนนะตัวนี้เนี่ยนะครับเข็มชุบทองนะครับ มันก็จะติดพวกตะกั่วมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปกัดกดแล้วก็ไปทำลาย ตะกั่วด้วยเนาะ ก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะเก็บไว้นะครับของดีนะนี่นะ2 กรัม 3 กรัมก็ทำก็เห็นทองแล้วนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมก็จะไปรวมกับงานกัดด้วยกรดนะครับแบบนี้นะ เดี๋ยวยังไม่จบนะเดี๋ยวดูเข็มชุบบางบ้างนะ มันมีชุบบางอีก ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ เข็มชุบบางนะครับเพื่อนๆแกะได้หมดเลยนะ นี่นะครับ เพื่อนๆดูนะ เนี่ยแกะเอาหมดเลยนะครับรวมกันนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เดี๋ยวเอาไป มันบางจริงนะเดี๋ยวไปลอกก็ได้มั้ง กัดแล้วมันจะเห็นเปลวทองหรือเปล่า ถ้าตัวเนี้ยได้ตัวเมื่อกี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมเป่าตัวนี้ออกนะตัวนี้แพงมากเลยนะเพื่อนนะ โล 28,000นะตัวเนี้ย นี่นะ เดี๋ยวผมจะเป่าออกก่อนเนาะ พลิกกลับมา ฝั่งนี้เนาะ เราจะใช้ความร้อนเป่าเดี๋ยวมาดูกันว่า มันแพงเพราะอะไรนะครับ เราก็จะงัดออกเลยนะ นี่นะครับ หลุดออกมาแล้ว นะครับ มันเป็นยังไงมันแพงเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันเพื่อนๆ ขาของเขานะครับก็จะ ชุบทองเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ขาชุบทองนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราก็ใช้วิธีการกัดกดเหมือนกันนะครับ เราจะทุบนะครับ ทุบเอาพลาสติกออกนะครับหรือว่า เรานำไปต้มกรดไนตริก <laughs> ไม่ใช่ขอโทษครับเรานำไปต้มกรดซัลฟิวริกก่อนเพื่อทำลายพลาสติกก่อนเหมือน IC ก่อนก็ได้เนาะ นะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะสำหรับ งานพวกงานเข็มเนาะ สำคัญที่แยกชิ้นงานนะครับเพื่อนๆนะ ไม่ว่าเราจะแกะจากบอร์ดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนี่ ตัวนี้ก็สวยมากเพื่อนๆเมื่อกี้เราแกะไปกี่ตัวนะ3ตัวใช่ไหม บอร์ดนี้เดี๋ยว คนละบอร์ดกัน นี่ ตัวนี้ชุบบางเดี๋ยวชุบบางเอาไว้ก่อนเนาะ ที่เราแกะเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูอีกบอร์ดหนึ่ง ตัวนี้ก็ค่อนข้างชุบหนามากนะเพื่อนนะ เห็นไหมเนี่ยสีทองทองพวกเนี้ย นะครับ นี่นะเดี๋ยวเราจะงัดออกก่อนเราจะทำลายงัดพลาสติกออกก่อนเนาะ เพื่อที่จะเอาเข็มมัน ถ้าเราเป่ามาเลยเนี่ย มันจะลำบากเนาะเราเอาแกะออกมาก่อน แกะพลาสติกออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้หลุดมาทั้งยวงเลย เดี๋ยวลองสิ ได้ไหม ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ถ้าใช้ครีมงัดออกเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ได้ไหมเดี๋ยวลองไหม ลองสกัดออกเลยไหม ถ้าไม่ใช้ความร้อนเป่า ทำได้ด้วยเดี๋ยวนะ ง่ายเหมือนกันเพื่อนๆได้เหมือนกันได้เหมือนกัน อีกตัวหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ สกัดก็ได้นะครับไม่มีไดร้อนเนี่ยสกัดเลยเพราะว่า เข็มตัวเนี้ยเขาชุบเฉพาะข้างบนนะครับ ข้างล่างเขาจะไม่ชุบแต่เข็ม บอร์ดเมื่อกี้นะครับรอบแรกเพื่อนๆต้องเป่านะมันมี สกัดไม่ได้นะครับเดี๋ยวเอาทองไม่หมดนะ สกัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดี๋ยวเคาะลงหน่อยเนาะ มันติดอยู่กับชิ้นงานนะครับ เคาะลงมาเดี๋ยวค่อยเก็บเนาะ เดี๋ยวพามาดู นี่นะครับ เห็นไหมเราสกัดก็ได้นะตัวนี้นะครับ งานเข็มที่ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะมองข้ามนะครับ รวมทั้งผมด้วยนะเพื่อนๆนะ เรามัวแต่ไปดูงาน IC นะครับ มี IC มีทองเยอะเนาะลืมเข็มไปเลย เข็มก็มีทองนะเพื่อนๆนะ เนี่ยน้ำหนักดีด้วยเห็นไหม นี่นะครับ สวยงามเหมือนกันนะเพื่อนนะ ใช้วิธีการกัดกดนะครับ กัดไนตริกออกนะครับ ทำลายโลหะอื่นออกนะครับ เหลือแต่ทองคำแล้วก็เอาไป AR นะครับ หรือว่าละลายทองคำเสร็จแล้วก็ตกตะกอนกลับมาด้วย SMB ได้ตะกอนทองก็มาล้างน้ำร้อนแล้วก็หลอมเป็นทองคำแล้วนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวใช้วิธีการกัดกด แยกงานไว้ก่อน นะครับ เหลือตัวไหนบ้าง นี่นะ สังเกตดู ถ้ามันเป็นทองเนี่ย ถ้าเป็นเข็มงานที่มีทองเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า มันจะไม่มีสนิมนะครับ มันจะไม่มีสนิมเนาะ ส่วนตัวอื่นนะครับ เนี่ยพวกนี้ก็ชุบทองหมดนะ เนี่ยเข็มอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ที่เขาชุบทองเนี่ยมันจะไม่เป็นสนิมนะครับ แล้วสังเกตดูตัวขาวๆเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสนิมนะครับ สนิมเกาะสีดำเกาะนะครับ แสดงว่าเขาไม่ได้ชุบทองมาเห็นไหมครับ มันจะแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆนะ เวลาสังเกตนะ เฮ้ยเข็มตัวนี้ชุบทองหรือเปล่านะครับ เราดูเลย ดูสีเห็นสีทองทองแล้ว เนี่ยบอร์ดพวกเนี้ยบอร์ดคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาต้องชุบไว้ให้สัญญาณมันเสถียรขึ้นนะครับเพื่อนๆนะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาแกะเอา3ตัวนี้ก่อนในบอร์ดเนี่ย วันนี้ล่าเข็มทองก่อนวันนี้นะครับ เดี๋ยวแกะดีๆก่อนเนาะ เหมือนเดิมนะครับ งัด เสียบเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เหมือนจะลำบากนะเพื่อนนะ เราเสียบเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะ ตรงกลางนะครับ งัดขึ้นนะครับ นี่นะครับ นี่ งัดเลยนะครับ แตกช่างมันเนาะ เสียบเข้าไปงัดนะครับ งัดขึ้นมาแล้วนะครับ เอาไข เอาคีมนะครับ ดึงออก นี่ได้แล้วนะครับ นี่เราก็จะเห็นเข็มทองที่สวยแบบนี้เลยนะ เนี่ยชุบทองคำนะครับ นี่ ชุบสวยเลยนะเพื่อนนะ นี่เห็นไหม สีทองเหลืองอร่ามเลยตัวเนี้ย กัดกดปุ๊บนะครับ เห็นทองคำเลย นะครับ แข็งเป๊ก นะครับ
เอาเฮียนะมายัง
แข็งเป๊กเลย
มาเฮีย เอาซื้อบ่
นะครับ เอางัดขึ้นอย่างนี้เลย บางตัวก็แน่นๆนั่นไปนะ งัดก็ระวังมือด้วยนะครับ ค่อนข้างแข็งพอสมควรนะตัวนี้นะ แข็งใช่ไหม เผาเลย แข็งมากใช่ไหมเผาเลย นะครับ ใช้ความร้อนเลย เผามาค่อยทุบพลาสติกแล้วกัน เหมือนจะแข็งเลยตัวนี้ ยังครับ ทะลุมาฝั่งนี้เลยนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนะ เป่าออกมาทั้ง พลาสติกนะรอบนี้นะ เอามาเลย มันแกะยากนิดนึงนะ นี่ครับ เราก็จะได้เข็มชุบทองนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราก็ต้องมา งัดออกอีกรอบนึงเนาะตัวนี้นะครับ มาดึงออกจากพลาสติกนะครับ ค่อนข้างยากเนาะ เดี๋ยวช่างเก่งเอาไปทุบเลยนะครับ ทุบให้พลาสติกมันแตกเนาะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ วิธีแกะเข็มออกจากบอร์ดเนาะ แล้วก็เราก็เอามา รวมไว้นะครับ สกัดด้วยวิธีการกัดกดนะครับ AR ตกตะกอน กลับมาเป็นทองคำนะครับเพื่อนๆนะ